ก็กลับสวัสดีครับผม สวัสดีชาวแป้งซ่าแฟมิลี่ทุกคนนะครับวันนี้เราก็มีงานอีกแล้ว ตอนนี้ก็ ตี 2:54ไม่ใช่6 โมงตอนนี้6:04เอ้ย6:14แล้วก็มีจูนรถกันที่ตัวเมืองจันทร์ครับผม ถิ่นพระเจ้าตาก
ผมลูกพระเจ้าตาก
แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าตอนแรกก็มาจูนทิ้งแล้วแหละ แล้วทีนี้ก็ เขาทำใหม่เป็น step อะไรนะพี่
54 ยักษ์
50ถ่ายทำไมเราโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไร54ชัก3ครับ ชัก3อ่ะชัก3ครับ ชัก3เอ้ยก็เลยมา up เพิ่มเพาะไฟล์ขึ้นอีกสักนิดนึง นี่แล้วก็เดี๋ยวไปติดตาม รับชมกันเลยนะครับ พี่สิ โอเคครับลืมบอกไปเมื่อกี้ นี่ดูรถดูสภาพรถครับ ลูก53 มิล
มันไม่เลี้ยง
แตกไปกี่ลูกนะแตกไป2 ลูก
ช่างเขาบอกว่า
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ปั๊มหรือว่า
เป็นเพราะกล่องเฮ้ย
เขาทำแล้วมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้รถแตกไป2 ลูกอะไรทำ step ใหม่เป็น54ชัก3แล้วก็ไปดูกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันตอนนี้เราใส่ไฟล์กันเสร็จแล้วจะพูดเบาทำไมวะลงคลิปเดี๋ยวไปดูกันครับผม ดูท่ามัน มาถ่ายนี่ดิเป็นไหมเนี่ย ครับรอบ
เอาบ้านเราไปขี่ไหน
ดูเทิร์นนู้นนะ ถ่ายให้ด้วย
หนาหนาหนาอยู่แล้วแหละ
มาดิ
ไหนบอกไม่มีคนอยู่
เพิ่งทำมาเดี๋ยวลูกปีก
ฮะ
กดอัดอยู่นะ
ไม่ใช่อย่าอัดแรงมากดิ อัดแค่ยูเทิร์นเดียวใกล้ๆอ่ะลองดูหนามันหนาอยู่แล้วแหละ
เชื่อตังออก อยู่เทิร์นไหนนะ ฮะ
อยู่นู้นอ่ะ
ดูหน้าเลยเหรอ
อยู่ตรงข้างหน้าเดี๋ยวดู ไปเลย
ยังไม่หนา ยังได้ ไป
เป็นไงบ้างครับ
ยังได้อยู่ยังไม่หนาก็ แต่เกียร์สามมันตัด ติดไปก่อน
รอบมันตัดไงน้ำมันมันนั่นด้วย
ต้องใส่รอบอีก
เดี๋ยวให้ช่าง เดี๋ยวให้ลูกค้าเติมน้ำมันอีก20ครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็ <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นรถ สเต็ป54ชัก3ของลูกค้าเก่าที่เคยมาแบบกันแล้วก็มาแก้ไฟล์แก้งาน
มาเก็บงานครับมาเก็บงานเขาทำสเต็ปลูก54เราก็ต้องมาเพิ่มน้ำมันให้เขาน้ำมันมันจะได้ไม่บางครับ ก็จบสวยๆไปตรงนี้ครับ บอกแล้วว่า ทำไปกับเราแล้ว service หลังการทำฟรีเราก็ทำตามคำพูดครับเราก็มาทำให้เขาฟรีๆก็จบสวยๆไปตรงนี้ครับไปแล้วทุกคนบาย
ไปซัด
Bailando canto del sol, mi cuerpo se echa a volar y con todo mi corazón. Bailando toda la noche, bailando canto del sol, mi cuerpo se echa a volar y con todo.